เรา เรียนจบแค่ขั้นศึกษา ประโยควิชาชีพจนสูง การงานเราเองก็เลยไม่รุ่ง ไม่รู้จะพุ่ง มุ่งหน้าไปหาใคร เธอ เรียนต่อมหาลัย มุ่งหน้าก้าวไประดับปริญญาตรี การงานของเธอก็คงได้ดี เป็นศักดิ์เป็นสี ดีกว่าคนทั่วไป เรา ต่างกับเธอหนักหนา จึงไม่มีค่า คู่ควรให้เธอสนใจ เราเองก็เลยต้องมาช้ำใจ บอกให้ห้ามใจ เราแล้วนั้นก็ไม่ฟัง คนอย่างเราเธอหรือจะใยดี ด้วยเกียรติศักดิ์ศรีของการงานนั้นก็ไม่มี ลูกไม่หล่อล่างไม่สูงไม่ต้องตาใคร เลยหวังอะไรไม่ได้ ต้องทนทุกข์ละกรรม เจอไม่ลืมเล่าทันที ใช่สิ เรานั้นไม่มีตัง ขายเหงื่อแลกเงินค่าจ้างได้มาต้องทำทุกอย่าง อยากที่ได้เธอแต่งงาน ชาตินี้คงไม่มีทาง